ทุกคนเห็นภาพก็คือมันก็มีกฎหมายหลายฉบับนะครับเรื่องแรกเลยคืออะไรครับเราอาจจะต้องมีทะเบียนกฎหมายใช่ไหม ปกติจป.มีทะเบียนกฎหมายไหมครับกฎหมายมีกี่ฉบับสอดคล้องกี่เรื่องไม่สอดคล้องกี่เรื่อง
มีครับ
ถูกไหมครับคราวนี้สิ่งที่เป็นสาระสำคัญก็คือ ถ้าเรารู้ผมเชื่อว่าพวกเราจะปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไรครับแหล่งที่มาของกฎหมายพวกนี้ เราได้มันมาอย่างไง ถูกป่ะครับสิ่งที่ผมใช้ก็คือผมใช้อันนี้ไม่ได้โฆษณานะผม ตอนที่ผมทำงาน เขาประเมินกฎหมายมาให้เรามีหน้าที่อ่านทำความเข้าใจว่าเราเกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเราก็ประเมินได้เลยถูกไหมถ้าเราไปดูในเป็นไงฮะกฤษฎีกาหน่วยงานราชการต้องอ่านเป็นจดหมายเป็นเล่มเลยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบต้องเสียเวลากับมันเยอะมากถ้าเรามีหน่วยงานที่เป็นทนายความเป็นนักกฎหมายหน่วยงานที่เรียนเรื่องนี้โดยตรงก็โอเคแต่ถ้าไม่มีนะครับ สะดวกมากแต่ว่าปีหนึ่งมันโดนไป12,000เดือนละพันนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไอ้ข้อกำหนดพวกนี้เราจำเป็นต้องรู้ให้เร็วเหมือนกับที่คนมาอบรมเนี่ยจริงๆ TSM มันหมด1 มกราคม 68ถูกไหมเหลือเวลาอีกกี่เดือนครับตอนนี้ เหลือเวลาอยู่น้อยมากถ้าเรารู้ก่อนหน้านั้นเองฮะเรามาอบรมกันแล้วเวลาเราก็เหลือเฟือถูกไหมในการที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็บริหารจัดการตอนนี้เรามารู้งวดเกินไปสุดท้ายเกิดมันหลุดบิลมามีปัญหามาเป็นไงฮะบริษัทอาจจะถูกปรับทั้งที่เงินอย่างเช่น 50,000 อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเสียป่ะ ถูกไหมไม่จำเป็นต้องเสียป่ะ 50,000 เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้มีแหล่งข้อมูลกฎหมายที่เราสามารถบริหารจัดการแล้วควบคุมมัน เราก็จะบริหารจัดการได้ง่ายถูกป่ะครับ ถัดมาพอมีการจัดทำทะเบียนเสร็จรับทราบเสร็จเป็นไงฮะก็ต้องประเมินความสอดคล้องถูกไหมกฎหมายข้อนี้เกี่ยวไหมกฎหมายใหม่เช่น PDPA เราต้องบริหารจัดการยังไงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง TSM ก็มีเราต้องจัดการยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทบทวนกฎหมาย อย่างน้อยก็บอกว่าปีละ1 ครั้งมาอัปเดตกันจป.ทำอยู่ถูกไหมครับถ้าใครมีจป.แต่ถ้าบางบริษัทไม่มีเราก็อาจจะต้องหาแหล่งข้อมูลพวกนี้เนาะถัดมานำเสนอทะเบียนกฎหมายที่เกิดขึ้นใหม่ให้ฝ่ายบริหารรับทราบถูกไหมครับทุกครั้งที่อัปเดตก็ต้องมาอัปเดตผู้บริหารครับกฎหมายเรามีเกี่ยวข้องอยู่3ฉบับขนส่งทางบกทางหลวงนะครับจราจรนะครับแล้วก็ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานสมมตินะกรมธุรกิจพลังงานสมมตินะมันเกี่ยวข้องอะไรกับเราเพราะฉะนั้นก็ต้องมานั่งดูว่าอะไรสอดคล้องไม่สอดคล้อง อะไรไม่สอดคล้องก็ต้องรายงาน MD ครับเราไม่สอดคล้องอยู่3เรื่องเรื่องนี้จะต้องทำอย่างนี้เรื่องนี้ทำอย่างนี้จริงๆก็คือหน้าที่ของจป.
ถูกป่ะที่จะต้องบอก MD รายงาน MD เสร็จ MD ก็ถามว่าเราทำไงอ่ะเราต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หน้าที่เราก็ ต้องมี budget ไหมงบประมาณเท่าไหร่ใช้อุปกรณ์อะไรถูกไหมก็มา follow สุดท้ายเป็นไงฮะอ๋อสอดคล้องแล้วติ๊กถูกไหมครับอะไรไม่สอดคล้องสามเหลี่ยมก็มา follow ต่อต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นหน้าที่ MD จริงๆรับฟังข้อมูลแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมถูกไหมครับเราก็จะทำให้กิจกรรมต่างๆมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยโดยเฉพาะเจ้าที่ความปลอดภัยจริงๆโดยส่วนใหญ่เขามีหน้าที่นี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นภาพรวมแต่ว่ากระบวนการต่างๆก็ต้องทำให้มันทันสมัยและเป็นปัจจุบันเนาะอัปเดตบ่อยๆกฎหมายสำหรับการขนส่งมีอยู่3ฉบับพระราชบัญญัติขนส่งทางบกพระราชบัญญัติจราจรทางบกแล้วก็ทางหลวงทางหลวงก็ชื่อมันก็ชัดอยู่แล้วนะกรมทางหลวงอันนี้ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจราจรทางบกเนาะอันนี้ก็จะเป็นขนส่งทางบกภาพรวมในมิติของการทำธุรกิจขนส่งมันจะเกี่ยวข้องกับ3ส่วนแต่บางที่ก็อาจจะมีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวไหมครับเกี่ยวกรมธุรกิจพลังงานเนาะกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานมันก็จะมีอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องพอสมควรคราวนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ละฉบับนี้อาจจะต้องไปอ่านในคู่มือนะครับหรือเอาไปดูในเว็บไซต์ก็ได้พระราชบัญญัติขนส่งทางบกหรือพรบขนส่งทางบกปี 2552มันก็จะมีข้อกำหนดของผู้ประกอบการเช่นใบอนุญาตมีอายุกี่ปีต้องต่ออะไรยังไงนะครับข้อกำหนดตัวยานพาหนะข้อกำหนดพนักงานขับรถ นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างเยอะพอสมควรนะครับคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใบอนุญาตประกอบการไหนของเราอ่ะมันใช้ใบอนุญาตประกอบการไหนมันก็จะมี5ปีนะครับ7ปีก็แล้วแต่ว่าเรายังไงแต่ถ้าเป็นใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลก็จะมีอายุ5ปีถูกต้องไหมครับเมื่อครบเวลาก็ต้องต่อขณะเดียวกันผู้ประกอบการขนส่งก็มีบทปรับบทลงโทษใช้รถผิดประเภทอย่างเงี้ยครับระวังโทษจำคุก1ปีปรับไม่เกิน 20,000 จดทะเบียนอย่างเอาไปใช้อีกอย่าง หรือไม่มีใบอนุญาตเป็นไงฮะ ก็จำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 20,000 ถึง 100,000 บาทส่วนใหญ่จำคุกกับปรับโดยส่วนใหญ่ปรับใครครับกรรมการ โดยส่วนใหญ่ปรับกรรมการเพราะกรรมการคือผู้มีอำนาจเต็มถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบทปรับพวกนี้ก็ว่ากันจำคุกก็จำคุก กรรมการถ้าไม่เคยติดคุกก็รอลงอาญาก็ว่าไปแต่ถ้าเคยติดคุกมาแล้วก็โทษจำคุกอาจจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับมันจะมีอันหนึ่งที่บอกว่าโดน 50,000 นะครับเนี่ยครับที่ว่าเราถ้าไม่มี TSM ตามกรอบเวลาคือต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตประกอบการขนส่งหากละเว้นหรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติเห็นไหมต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 50,000 เพราะฉะนั้นการไม่มี TSM ถือว่าเข้าข่ายข้อนี้ถัดมาการเพิกถอนใบอนุญาตเวลาเราผิดอะไรต่างก็ว่ากันไปอันนี้ไม่ลงรายละเอียดคราวนี้มันมีหน้าที่ผู้ประกอบการที่2ปี 40,000 จำได้ใช่ไหมครับเคสรถทัวร์ นะครับโดนปรับ 40,000 นะครับโดนปรับ 40,000 คืออะไรก็คือผู้ประกอบการขนส่งต้องไม่ใช้หญิงยอมผู้ใดปฏิบัติหน้าที่กับรถหากผู้นั้นกระทำการเมาสุรา ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเห็นไหมมีโทษจำคุกด้วยนะ2ปีปรับ 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับเนาะภคลเราใช้ภคลที่มีอาการเมาหรือเสพยา กรรมการโดนนะฮะถัดมาผู้ประกอบการขนส่งต้องดูแลป้องกันให้ผู้ขับรถปฏิบัติหน้าที่ขับรถหากมีอาการเมาเสพยาหากพบว่าเห็นไหมหากปรากฏว่าผู้ขับรถได้มีการกระทำดังกล่าวให้ถือว่าผู้ได้รับอนุญาตประกอบการขนส่งได้กระทำการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาทประเด็นของรถทัวร์เนี่ยผมเข้าข่ายข้อนี้ผมว่าระบบบริษัทรถทัวร์คันนั้นมีระบบ โทษจำคุก2 ปีเลยไม่มี โดนปรับอย่างเดียว 40,000 เพราะพิสูจน์ได้ว่าตนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นคำว่าพิสูจน์ได้ว่าตนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไปแล้วมีระบบมีรายงานการตรวจสอบการตรวจวัดต่างๆก็เลยโทษโดนแค่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น2 ปี 40,000 ทำไมผมเน้น เพราะผมเจอข้อสอบข้อนี้ ถัดมากฎกระทรวงเรื่องของการใช้รถที่ถูกต้องไม่ถูกต้องเนาะอันนี้นำรถมาใช้ไม่ถูกต้องอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนี่เป็นเรื่องของสเปครถที่เอามาใช้ระบบพวกนี้ต้องไม่มีการเขาเรียกอะไรทำให้มันผิดแผกแตกต่างไปจากมาตรฐานเดิมเพราะฉะนั้นเวลาเราจดทะเบียนระบบพวกนี้กรมดูถูกไหมครับให้เป็นไปตามมาตรฐานนี้นะครับถ้ามีการ modify ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปตามนี้ก็จะมีโทษปรับ 5,000 บาทนะครับต่อไปเป็นหน้าที่ของผู้ขับรถนะที่อยู่ในพระราชบัญญัติขนส่งทางบกหน้าที่ของภกรคืออะไรครับก็ต้องมีใบขี่ถูกต้องตามชนิดที่มีการขนส่งนะครับใบอนุญาตต่างๆนะครับขับรถในเวลาร่างกายหย่อนความสามารถอย่างนี้ฮะก็จะมีบทปรับเมาสุรา3 เดือนจำคุกนะปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 เขาก็จะเขียนตรงนี้ไว้สำหรับภกร อีกเรื่องหนึ่งคือผู้ขับรถไม่ขับรถเกินกว่าจำนวนชั่วโมงที่กฎหมายกำหนดปฏิบัติหน้าที่ขับรถต่อเนื่องกันเกิน4 ชั่วโมงต้องพัก30 นาที4 ชั่วโมงพัก30ถูกไหมครับกฎหมายข้อนี้เขียนไว้แต่หากไม่ปฏิบัติตามวิ่งได้อีก4 ชั่วโมงพักอีก30หากไม่ปฏิบัติหรือฝ่าฝืนเห็นไหมฮะโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือไม่มีการรูดบัตรแสดงตนมันก็จะดูเวลาพวกนี้ไม่ได้เพราะนั้นก็ถือว่าไม่ได้มีการ จราจรทางบกเนาะจราจรทางบกก็จะมีข้อกำหนดเรื่องของการบรรทุกข้อกำหนดการใช้ความเร็วข้อกำหนดการเดินรถข้อห้ามการติดเวลาต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆอย่างสเปครถถ้าจะบรรทุกของไปฮะยื่นพ้นตัวรถได้เท่าไหร่สูงได้เท่าไหร่ข้างหน้าได้เท่าไหร่ด้านข้างความสูงได้เท่าไหร่มันก็จะมีสเปคการวางถูกไหมครับซึ่งก็ต้องปฏิบัติตามที่กำหนดเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อห้ามการเดินรถเรื่องของการติดเวลาถูกไหมครับ ห้ามพื้นที่ชั้นในห้ามเข้านะครับหลายๆจังหวัดก็อาจจะมีโซนนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติแล้วก็ศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางเพราะว่าเวลาเราจะวางแผนการเดินทางเราต้องมีการสำรวจเส้นทางถูกไหม เส้นทางเหล่านี้มันวิ่งอยู่บน ระยะเวลาดูว่าเป็นข้อจำกัดหรือเป็นข้อห้ามหรือเปล่า นะครับถ้ามันเป็นข้อห้ามเราก็ต้องกำหนดมาตรการสื่อสารให้ภกรปฏิบัติตามเนาะถัดมาสุดท้ายทางหลวงนะครับทางหลวงก็จะควบคุมความเร็วบนทางหลวงน้ำหนักบรรทุกนะครับที่สามารถวิ่งบนทางหลวงได้นะมันก็จะมีเกณฑ์ว่าแต่ละเส้นทางวิ่งยังไงความเร็วเท่าไหร่ โอเคไหมครับซึ่งเรื่องพวกนี้ก็จะมีข้อกำหนดนะมีกฎกระทรวงต่างๆเยอะแยะนะครับมากมายผมขออนุญาตเอานี้มานะครับของมอเตอร์เวย์นะครับก็จะมีเกณฑ์ว่ารถแต่ละรุ่นใช้ความเร็วเท่าไหร่ถูกไหมครับ ขวาสุดความเร็วได้ไม่เกิน120นะครับเลนขวาสุดซึ่งก็จะมีกฎหมายพวกนี้ประกาศออกมาซึ่งหน้าที่ของเราก็ต้องไปศึกษาทำความเข้าใจถูกไหมครับว่าเส้นไหนเราวิ่งผ่านหรือเปล่าถ้าวิ่งผ่านต้องปฏิบัติยังไงความเร็วเท่าไหร่ที่ไหนมีกล้องต้องรู้ไหมครับจริงๆจำเป็นมากก็ต้องช่วยเขาบอกเขาแนะนำเขาแล้วก็ควบคุมเขามันก็จะเป็นการควบคุมเรื่องต้นทุนแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักบรรทุกนะแม็กซิมัมของเราก็ถ้าเป็นเทรลเลอร์เนาะนะครับก็50 ตัน 500ลักษณะรถที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดมันมีอยู่9ลักษณะลักษณะที่1ก็คือลักษณะกระบะบรรทุกนี่ครับมีส่วนกระบะแล้วก็มันบรรทุกแบบนี้คือกระบะบรรทุกเป็นลักษณะที่1ลักษณะที่2เป็นรถตู้บรรทุกเปิดด้านข้างเปิดด้านหลังก็คือตู้บรรทุก ลักษณะที่3ก็คือรถบรรทุกของเหลวนะหน้าตาเป็นแบบนี้ลักษณะที่4ก็คือเป็นรถขนส่งวัตถุอันตรายคือตัวนี้นะครับด้านท้ายเนาะ เสริมพวกเราเรื่องรถขนส่งวัตถุอันตรายรถขนส่งวัตถุอันตรายสิ่งที่มันแตกต่างจากรถทั่วไปคืออะไรครับ ให้เราสังเกตป้ายสัญลักษณ์วัตถุอันตราย นะครับเนี่ยครับก็คือป้ายพวกนี้นะ นี่คือป้ายสัญลักษณ์ที่ติดที่รถขนส่งวัตถุอันตรายทั้งหมด ลักษณะของป้ายพวกนี้ก็คือจะติดอยู่หนึ่งเลยก็คือ สมมุติรถอยู่ตรงนี้เนาะด้านซ้ายเห็นใช่ไหมครับ เห็นป้ายนี้ไหม ด้านขวา ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วก็ด้าน หลัง เพราะฉะนั้นถ้าเห็นป้ายแบบนี้นะครับติดด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเข้าข่ายรถวัตถุอันตรายแล้วหนึ่งถ้าเห็นแผ่นป้ายสีส้มพวกนี้มีตัวเลขหรือไม่มีตัวเลขเนาะติดด้านหน้าตรงไหนก็ได้ที่เป็นสีส้ม ติดด้านหลัง เข้าข่ายแล้ว2จุดแสดงว่านี่คือรถขนส่งวัตถุ อันตราย
อันตราย
เห็นไหมครับเพราะนั้นหน้าที่ของเราเวลาเจอรถขนส่งวัตถุอันตรายพวกนี้หน้าที่ของเราต้องทำยังไงครับ
ห่างๆไว้
ห่างๆไว้เยี่ยมอย่าไปทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุ หน้าที่ของเราเจอเขาห่างๆหนีไปให้ไกลปล่อยเขาให้อยู่บนเขาเรียกสภาพแวดล้อมอยู่ปล่อยเขาอยู่คนเดียวเลยเราหนีให้ห่างเกิดพลิกคว่ำมาเป็นไงฮะ ถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นการหยุดจอดหรือหนีให้ไกลโอเคไหมครับเพราะว่าคำว่ารถวัตถุอันตรายมันมีรูปเห็นไหมฮะ
ไฟลุก
มันมีรูปไวไฟเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเจอไฟเจอแหล่งกำเนิดไฟเมื่อไหร่มันทำให้เกิดการลุกไหม้เนาะอันนี้คือลักษณะบรรทุกวัตถุอันตรายลักษณะที่5ก็คือรถบรรทุกเฉพาะกิจที่ออกแบบต่อมาเพื่อเฉพาะกิจเนาะรถดับเพลิงรถโม้ปูนต่างๆนะบรรทุกปูนเนาะอันนี้ลักษณะที่6เป็นรถพ่วงนะครับรถพ่วงก็มีล้อนะครับมีส่วนพ่วงออกมาเนาะลักษณะประมาณนี้นี่คือรถพ่วงลักษณะที่7กึ่งพ่วงเห็นไหมฮะก็เป็น semi-trailer ถอดหัวได้ส่วนนี้ก็คือเป็นกึ่งพ่วง ลักษณะที่8คือรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาวรถที่ใช้ในการขนส่งเลื่อนเข้าออกได้แล้วแต่ขนาดความกว้างความยาวของมันก็แล้วแต่ว่าเราจะไปบรรทุกอะไรเพราะนั้นนี่เป็นรถลักษณะพิเศษนะครับก็คือรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาวลักษณะที่9ก็คือเป็นรถหัวลากอย่างเดียวก็คือรถลักษณะที่9เนาะเพราะนั้นนี่คือ9ลักษณะ อุปกรณ์ส่วนควบเนาะ GPS ถือเป็นอุปกรณ์ตามกฎหมายไหมครับถ้า GPS ไม่พร้อมใช้งานเราถือว่ารถผิดกฎหมายไหมครับคำว่า GPS ไม่พร้อมใช้งานก็คือมันไม่ส่งสัญญาณจากรถไปที่ดาวเทียมดาวเทียมไม่สามารถเชื่อมต่อกับระบบของรถได้นั่นคือ GPS ไม่พร้อมใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นถ้า GPS ไม่พร้อมใช้งานเราจะถือว่ารถ ไม่พร้อมใช้งานเพราะฉะนั้นรถเอาไปวิ่งไม่ได้เพราะว่าผิดกฎหมาย ตอนนี้แหล่งกฎหมายผมให้ดูตรงนี้นิดเดียวนะครับก็คือข้อมูลด้านกฎหมายถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติยังไงอย่างเช่นถ้าระเบียบกฎระเบียบประกาศคำสั่งของกรมเนาะให้ติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้ถ้าเป็นกฎระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะหรือสตงเนาะก็ติดต่อเบอร์นี้ ถ้าเป็นข้อบังคับพนักงานจราจรเนาะก็ติดต่อเบอร์นี้แล้วก็ถ้าเป็นน้ำหนักบรรทุกกรมทางหลวงเนาะก็ติดต่อเบอร์นี้ ถ้าอยากจะรู้กฎหมายทั้งหมดก็ข้อมูลกฎหมายก็คืออยู่ในพระราชบัญญัติแล้วก็กฎกระทรวงก็คือเว็บไซต์กฤษฎีกาถูกไหมครับ
ก่อนที่ผมมาอบรมเนี่ยก็มีความรู้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่พอเรามาอบรมเนี่ยเราก็พบว่าเรามีมุมมองในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยที่เปลี่ยนไปคือที่เรามีอยู่เนี่ยคือมันยังไม่เพียงพอ พออาจารย์สอนเราเนี่ยเราก็พบว่า เราดูข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเราไม่เคยได้เอามาวิเคราะห์แล้วก็ได้เอามาประเมินผลเพื่อแก้ไข แล้วเราก็ไม่ได้ทำงานในเชิงป้องกัน เราจะทำงานเฉพาะหน้ามากกว่าครับเราคิดว่าวันนี้ พอได้มาอบรมเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยแบบ มีทัศนคติในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ที่จะเอาไปใช้กับที่ทำงานของเราครับ
ทุกคนนะครับรู้ไปใช้นะครับที่พูดมาทั้งหมดอาจจะเป็นการยกตัวอย่างหรือถ้ามีคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่ผมอาจจะดูพูดรุนแรงไปก็ต้องกราบขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยนะไม่ได้มีเจตนาที่จะต่อว่าใครเลยแต่แค่อยากให้ทุกคนเห็นความเสี่ยงเห็นปัญหาเห็นประเด็นที่เราจะต้องกลับไปฉุกคิดในประเด็นบางเรื่องที่เราอาจจะปล่อยปละหรือละเลยมาถ้าทุกคนเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ไปใช้แต่ถ้าตรงไหนที่รู้สึกเราทำดีอยู่แล้วไม่ต้องไปแตะมันนะครับเลือกทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นข้อด้อยเนาะคาดหวังนะว่าองค์กรของเราธุรกิจของเราลูกน้องของเราทุกคนจะไปทำงานแล้วก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกวันทุกเที่ยวเนาะก็ขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ความปลอดภัยสวัสดีโชคดีนะครับขอบคุณครับ